คำศัพท์วันละคำค่ะ วันนี้ขอเสนอคำว่า das Auto ค่ะคำว่า das Auto นะคะ ใครรู้คอมเมนต์หน่อยนะคะ ถ้าไม่รู้เดี๋ยวลองฟัง das Auto แปลว่ารถยนต์ค่ะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ เช่น Das Auto steht dort. Das Auto steht dort. รถยนต์จอดอยู่ตรงนั้นนะคะ ย่อยง่ายเข้าใจได้ใช้ได้จริงนะคะ ถ้าเป็นหนึ่งคนที่กำลังจะเริ่มเรียนเยอรมันแล้วไม่กล้าไม่มีพื้นฐานนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ อายุเท่าไหร่ก็เรียนได้ ความรู้น้อยขนาดไหนก็เรียนได้ เพราะว่าโค้ชปูพื้นฐานให้คุณนะคะ ขอแค่มีใจอย่างเดียวนะ มาเริ่มกันนะคะ ตั้งแต่พื้นฐานที่คุณไม่มีนะคะ หกสิบ ชั่วโมง สองร้อย วิดีโอนะคะ ตรวจการบ้านตัวต่อตัวแค่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทกับระดับ เอ หนึ่ง นะคะ นะคะ เอ สอง ก็ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท พี่ๆคนไหนที่อยู่เมืองนอกหลายๆปีแล้วยังพูดไม่ได้ทักมาคุยกันนะคะ อีกคอร์สหนึ่งค่ะ พี่ๆคนไหนที่ทำงานร้านนวดนะคะ ตอนนี้มีภาษาเยอรมันในร้านนวดแล้วนะคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับราคาปกติ และตอนนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับ สามสิบ ท่านแรกทักมาได้นะคะ ทักมาเลยนะคะ ตอนนี้เหลือ ยี่สิบเจ็ด ท่านแล้วนะสำหรับคอร์สนวดนะคะด่วนเลย